และมณฑลทหารบกที่ 24 ของสิทธิ์ชัยกิรติพลนะครับผู้บังคับการกอง เอก ชัยพงษ์ทรงพลนพจรสำนักงานอัยการคดีศาลแขวงอุดรธานี ลำดับต่อจากตำรวจภูธรจังหวัดอุดรธานีครับเรียนเชิญนำคณะข้าราชการ มณฑลทหารบกที่ 24 ประกอบพิธีครับ เรียนเชิญสำนักงานอัยการจังหวัดอุดรธานี สำนักงานอัยการคดี สำนักงานคดีแรงงานภาค 4 ครับในขณะนี้เป็นการประกอบพิธีของมณฑลทหารบกที่ 24 โดยท่านพลตรีสิทธิจันทร์สมบูรณ์ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 24 เรียนเชิญครับ ครอบครัวจังหวัดอุดรธานี สำนักงานคดี และศาลจังหวัดอุดรธานี ครับในศาลแขวงอุดรธานี ศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดอุดรธานี กองอุดรธานี เรียนเชิญศาลแรงงาน ศาลปกครองอุดรธานีและ ศาลปกครองจังหวัดอุดรธานีครับโดยท่านอธิบดีศาลปกครองอุดรธานีเชิญเหล่ากาชาดจังหวัดอุดรธานีครับ ครับโดยท่านนายกาจิตเกษมและคณะครับขอเรียนเชิญครับ กับนักเรียนนักศึกษา นะครับยืนของสำนักงานจังหวัดเพื่อกรุณาจัดระเบียบให้ท่านผู้มีเกียรติที่มาร่วมในพิธี วางพวงมาลาถวายเป็นราชสักการะวันปิยมหาราช ถวายเป็นราชสักการะครับ
เอกเอกของมาเอก
ได้เวียนมาบรรจบครบรอบอีกวาระหนึ่ง ผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานี พร้อมด้วยข้าราชการพลเรือน ตุลาการ อัยการ ทหาร ตำรวจ กรม สมาคม มูลนิธิ ตลอดจนนักเรียน นักศึกษา และประชาชนมีต่อประเทศชาติ และพสกนิกรชาวไทยสมเด็จพระปรมินทรมหาจุฬาลงกรณ์ พระเทพศิรินทราบรมราชินี ประสูติเมื่อวันที่ตรงกับวันอังคาร เดือน10พระองค์เสด็จขึ้นเถลิงถวัลย์ราชสมบัติ สืบสันตติวงศ์ เป็นพระมหากษัตริย์ นับเป็นองค์ที่ 5 เมื่อมีพระชนมายุได้เพียง 15 ตุลาคม พุทธศักราช 2000 ได้ 42 กริยกิจที่สำคัญของพระองค์ สังคม ด้านการศึกษาความมั่นคงของประเทศ พระองค์ทำให้ชาวไทยรอดพ้นจากการล่าอาณานิคมยังทรงปรับปรุง ระบบการบริหารราชการแผ่นดินการไปรษณีย์โทรเลข และทรงเรียก ไม่เฉพาะแต่บุตรธิดาของขุนนางและข้าราชบุตร ได้ศึกษาวิชาการทหารอันทันสมัยที่จะให้มีสถาบันการศึกษา ระดับอุดมศึกษาของประเทศ เป็นพระมหากรุณาธิคุณอันใหญ่หลวง ต่อปวงชนชาวไทยจนตราบเท่าทุกวันนี้อัญเชิญพระดวงวิญญาณอันศักดิ์สิทธิ์ของพระองค์ พระผู้ทรงเป็นพระปิยมหาราชของปวงชนชาวไทย แม้จะสถิตอยู่ณทิพยสวรรค์วิมานชั้นฟ้าใดๆ
ราชการจังหวัดอุดรธานีท่านเสนีจิตรเกษม ที่ได้เดินทางมาเป็นประธานในพิธีขอบพระคุณท่าน